สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ครับผม เราก็จะมาดู ในเรื่องของโคนต้นทุเรียน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ตกแทบทุกวันเลยที่สวนนะครับ เกี่ยวกับโคนต้นเนี่ยก็ ที่ผมปล่อยหญ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆเนี่ย ก็จะมา ดูแลเรื่องระบบโคนต้นนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็น ในช่วงของแต่ละฤดูกาลนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำ วนๆเวียนๆอยู่ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการดูแลที่บริเวณโคนต้นทุเรียน หน้าร้อนก็จะมีหญ้านะครับปล่อยมีหญ้าขึ้นบ้างนะครับ ส่วนหน้าฝนที่ฝนตกบ่อยๆ เราก็จะมาดูแลกันนิดนึงนะครับ กลัวว่ามันจะอับชื้นเกินไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ต่อไปนะครับถ้าต่อไปเนี่ยถ้าทุเรียน โตขึ้นนะครับเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นต้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็จะ หญ้าก็จะไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับเพราะว่า ร่มของทุเรียนนะครับ มันจะบดบัง บดบัง หญ้าก็จะเกิดยากยากหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามทำ อย่างนี้นะครับที่สวนผมก็ นี่นะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆนะครับเนี่ยฝนตกบ่อยๆเนี่ย ถ้ามันมีหญ้าแบบ อันนี้ยังบางอยู่นะครับเพราะว่าต้นก่อนๆก็หนากว่านี้นะครับผมก็ถอนออกไป แต่ต้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆถ้ามันมีหญ้าคลุมหนาๆหรือว่า มีคลุม ที่ไม่หนาเกินไปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะ มันจะแห้งช้านะครับมันจะแห้งช้า ที่โคนต้นนะครับ มันจะแห้งช้า ตอนนี้ก็พยายามถอนหญ้าออกนะครับผมจะถอนหญ้าออกนะครับนี่ถอนออกแบบนี้นะครับ นี่ถอนออกเลยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ให้อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยก็ สี่สิบเซนประมาณนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางที่โคนต้นนะครับนี่ ให้มาอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อว่า ให้ตรงนี้มันแห้งไวๆนะครับเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยให้มันแห้งไวนะครับเนี่ย โคนต้นเขา มันจะได้ไม่อับชื้นเกินไปนะครับ ถึงเราถอนหญ้าออกนะครับถ้าเราถอนหญ้าออกเนี่ย พอลมมันผ่านมันก็แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ ยิ่งมีแดดส่องยิ่งดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอนหญ้าออกก่อนนะครับเนี่ยค่อยๆถอนอย่างนี้นะครับเนี่ยโยกนะครับตอนนี้ฝนตกเนี่ยมันมันถอนง่ายนะครับนี่นี่นะครับ นี่นะครับมันจะมีขาดบ้างแล้วก็ลากขึ้นมาบ้างเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเนี่ยถอนออกนะครับ อ่านี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถอนแล้ว ก็ดูนะครับ อ่าพอถอนหญ้าออกนะครับ อ่า อันนี้ตอนนี้มีลมนะครับมีลมอ่าแดดยังไม่ออกเพราะว่าตอนนี้อากาศครึ้มอยู่ อ่าลมผ่านนะครับนี่แค่ลมผ่านมันก็เริ่มแห้งนะครับ เริ่มแห้งไล่ลงมานะครับเพื่อนๆเนี่ยจะถึงโคนอยู่แล้วนะครับนี่ อ่าก็ช่วงนี้หน้าหน้าฝนฝนตกบ่อยอ่า ตรงบริเวณโคนต้นมันชื้นเกินไปนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดอ่า เชื้อรานะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปจะถามหานะครับ เดี๋ยวท็อปจะมานะครับไฟท็อป ก็ พยายามรักษาตรงนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ที่ถอนหญ้าออกก็เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ก็ประมาณตอนนี้ก็ น่าจะประมาณห้าสิบเซนได้นะครับที่ผมถอนหญ้าออกนะครับ นี่ครับก็ถอนออกเลยนะครับนี่ โยกหน่อยนึงไอ้ขาดบ้างไม่ขาดบ้างก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลากขึ้นลากขึ้นมาด้วยหรือไม่ขึ้นก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ถอนออกให้มันโปร่งๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็รักษานะครับแต่ละแต่ละฤดูกาลนะครับที่สวนก็ จะพยายามทำแบบนี้นะครับ หน้าร้อนก็อีกแบบหนึ่งหน้าฝนก็อีกแบบหนึ่ง หน้าหนาวหน้าแล้งอย่างนี้นะครับหน้าแล้งก็ปล่อยหญ้าขึ้นนะครับไม่เป็นไร อากาศมันแห้งไวนะครับ นี่นะครับก็เป็นทุเรียนต้นที่ ผมได้ตัดกิ่งออกเยอะนะครับ ที่มันกิ่งมันมีปัญหานี่แหละครับต้นนี้ กิ่งมันเป็นง่ามนี่แหละครับก็พยายามตัดไล่ไปไล่มานะครับ อตอนนี้ ตรงกิ่งที่เลือกก็โตขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆโตขึ้นเลยนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ โตขึ้นมากนะครับนี่ โตขึ้นนะครับ อ่าส่วนกิ่งพวกนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตัดไล่นะครับเดี๋ยวให้มันแดดออกก่อนนะครับ เนี่ยมันเริ่มโตเริ่มยาวนะครับยาวเลยนะครับ ยาวออกนะครับ ยาวออกสองฝั่ง มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับพัดนะครับต้นนี้กิ่งนี้มันก็เหมือนกิ่งข้างนะครับกิ่งพัดนะครับ แต่ แต่มันจะสลับกันนะครับเพื่อนๆการตัดนะครับการตัดก็จะมาเลือกนะครับเดี๋ยวค่อยมาเลือกนะครับจะเอากิ่งไหนไว้นะครับก็ตัดสลับนะครับ เบี่ยงไปเบี่ยงมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่เป็นกิ่งพัดซะทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่มันเริ่มสลับนะครับนี่มันเริ่มสลับให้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 อย่างดีเลยนะครับนี่ นี่ครับ <laughs> มันจะไม่เป็นข้างซะทีเดียวเห็นไหมครับ มันจะสลับอ่ามาแล้วก็เบี่ยงกันนิดนึงนะครับนี่มันเริ่มเบี่ยงนะครับนี่มันเบี่ยงนะครับมันจะเหมือนจะออกออกทรงลักษณะคล้ายๆกระโดงนะครับมันจะเบี่ยงให้นะครับนี่ เนี่ยกิ่งบนมันก็เบี่ยงแล้วนะครับนี่อย่างกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้นะครับ ต้นที่มีปัญหาที่ที่ผมทำตัดไปตัดมาเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย มันจะเป็นข้างแต่ว่ามันสลับให้นะครับนี่นะครับ ตัดออกก็จะพยายามรักษาทรงพุ่มให้เตี้ย ส่วนกิ่งพวกข้างล่างเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับ อพอโตขึ้นมาแล้วค่อยตัดออกก็ได้นะครับ รอรอกิ่งตัว ตัวประธานเนี่ยให้เขาได้ทรงพุ่มที่ดีก่อนอย่างนี้นะครับ กิ่งล่างไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวดูมุมกว้างๆนะครับที่ผมตัดออกไปเนี่ยเป็นไง นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ตอนนี้ใบใบเยอะมากนะครับนี่นะครับ นี่วันนี้ก็มาติดตามดูเกี่ยวกับการ ที่ว่าฝนตกบ่อยๆก็มารักษาที่บริเวณรอบๆโคนต้นเขาให้แห้งไวๆนะครับ ส่วนหญ้านี่เดี๋ยวก็มาตัดอีกแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นไวมากหน้าฝนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเกี่ยวเกี่ยวกับการมาดูแลที่โคนต้น ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้ คนเกษตรมือใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ